ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับแล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในที่ประชุมนะครับโชว์ไทยปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะครับ งานที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เป็นเป็น เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ในแหล่งศึกษาแหล่งขออภัยครับแหล่งซากดึกดำบรรพ์แอมโมไนต์ที่บ้านไผ่งามตำบลเมืองงาย อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ได้เริ่มทำการศึกษาใน detail กี่มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีรูปร่างลักษณะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ในอนาคตนั้นจะมีการศึกษาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะวางแผนยังไงต่อไป นะครับ <coughs> เดิมที่นะครับขอไปนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานที่ได้ทำการศึกษาในพื้นที่นี้นะครับ ในลำดับชั้นหินแล้วก็ธรณีโครงสร้างก็คือเป็นเป็นภาพออกมาเป็นแบบกว้างๆนะครับก็มีทีมจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจากภาควิชาธรณีวิทยานะครับแล้วก็มีอาจารย์พิทักษ์สิทธิ์จากขอนแก่น นะครับแล้วก็มีผอ.พิพิธภัณฑ์นะครับสำนักทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็นักธรณี ในสำนัก เขตหนึ่งนะครับแล้วก็มีนักศึกษานะครับที่ไปช่วยงานในการ ทำงานในครั้งนี้นะครับอีก สามสี่ ท่านนะครับ <coughs> อารัมภบทเดิมทีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับปีนี้นะครับก็คือกรมทรัพย์ได้รับทราบข้อมูลจากทางการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ <coughs> ในส่วน อบต.ในตำบลเมืองงายนะครับ แล้วก็นายอำเภอแจ้ห่มนะครับได้แจ้งว่ามีผู้พบซากดึกดำบรรพ์นะครับในบริเวณลำห้วย นะครับเป็นร่องห้วยนะครับเป็นหินโผล่ตามร่องห้วย นะครับในบ้านไผ่งามนะครับอำเภอเมืองไม้ นะครับ ขออภัยตำบลเมืองไม้นะครับอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง นะครับ <coughs> ทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์นะครับนำโดยท่านผอ.ยุลีนะครับก็ได้เดินทางเข้าไปทำการตรวจสอบ นะครับแล้วพบว่านะครับตัว ซากดึกดำบรรพ์ที่โผล่ให้เห็นนั้นเป็นชนิดที่เป็นแอมโมไนต์หรือแอมโมนอยด์ นะครับที่โผล่อยู่ในชั้นหินริมห้วย นะครับอยู่ในหินตะกอนเนื้อเม็ด นะครับ หินตะกอนเนื้อเม็ดเหล่านี้มีการวางชั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับมีการกระจายตัวของซากดึกดำบรรพ์อยู่ประมาณ ถ้าดูในพื้นที่แล้วก็อยู่ประมาณอยู่ห้าชั้นหิน นะครับเป็นชั้นหินตะกอนเนื้อเม็ดทั้งพวกที่เป็น sandstone นะครับหินทรายหินทรายแป้งแล้วก็หินโคลนแทรกสลับกันอยู่นะครับตามภาพที่เห็น นะครับก็ได้วางแผนกันว่าจะทำการสำรวจใน detail อย่างไรบ้างแล้วก็จะจัดการ บริหารจัดการในพื้นที่อย่างไรบ้าง นะครับข้อมูลที่ได้ในเบื้องต้นนะครับคาดว่าตัวแอมโมนอยด์สัตว์ดึกดำบรรพ์นี้นะครับ น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงประมาณสองร้อยสี่สิบล้านปี นะครับเพราะว่ามันพบอยู่ในหมวดหินนะครับหมวดหินห้องหอย นะครับ ทีนี้ทางทางภาควิชานะครับก็ได้รับทราบนะครับแล้วก็ได้ติดต่อไปกับที่ทางสำนักนะครับโดยติดต่อผ่านผอ.ยุลีนะครับว่า ลักษณะหน้าตาของแอมโมไนต์ที่เห็นนั้น ในพื้นที่ที่เราได้ออกภาคสนาม นะครับของภาควิชาที่นำเด็กๆออกภาคสนามในพื้นที่ นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดลำปางนั้นมีหลายพื้นที่นะครับที่มีที่พบนะครับพบซากดึกดำบรรพ์ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนกับท่านผอ.ว่าเราอยากจะเข้าไปดูในพื้นที่นะครับท่านผอ.ก็ให้ความรู้ให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป ร่วมงานนะครับแล้วก็ท่านผอ.ก็เดินทางไปด้วยนะครับแล้วก็เราก็เข้าในพื้นที่เพื่อไปดูว่ามันมีลักษณะหน้าตาอย่างไรบ้าง นะครับ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ครับทีมงานจากภาควิชานะครับก็ได้เข้าไปดูในพื้นที่บ้านไผ่งาม นะครับได้สำรวจเบื้องต้น นะครับว่า ลักษณะหน้าตาของ outcrop ที่ตัว ซากดึกดำบรรพ์แอมโมไนต์ที่โผล่นั้นมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่เราเคยเห็นมาก่อน นะครับในส่วนของ จังหวัดลำปางเองนะครับทรัพยากรเขตหนึ่งเองก็วางแผนนะครับว่าจะ บริการจัดการอย่างไรบ้างสำหรับพวก geosite ที่พบอยู่ในจังหวัดลำปางนะครับหรือสามารถอัปเกรดขึ้นมาเป็น พื้นที่นะครับที่สามารถให้ข้อมูลทางวิทยาแล้วสามารถมองถึงพวก geopark ได้หรือไม่นะครับ ทางทางภาควิชาก็เข้าไปสนับสนุนข้อมูลในในส่วนนี้นะครับทั้งในส่วนที่อยู่ในฝั่งอำเภอแม่เมาะทั้งผาหอบแล้วก็ทั้งที่ตัวบ้านไผ่งามเอง นะครับ ทางสำนักงาน ทรัพยากรเขตหนึ่งนะครับแล้วก็ทางพิพิธภัณฑ์นะครับก็ได้จัดกิจกรรมนะครับในช่วงที่มีการหยุดยาวในช่วงวันแม่นะครับจัดโซนนิทรรศการหมุนเวียนนะครับในพิพิธภัณฑ์ที่อธิบายแล้วก็นำเสนอนะครับตัวซากดึกดำบรรพ์ชนิดแอมโมไนต์นะครับให้กับ สาธารณะนะครับให้กับเด็กๆให้กับผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาศึกษาดูว่าลักษณะหน้าตาของแอมโมไนต์ที่พบอยู่ในลำปางนั้นมีลักษณะหน้าตาคล้ายกับที่พบอยู่ในหลายๆพื้นที่ในพื้นที่ที่มีผู้บริจาคหรือผู้ที่นำตัวอย่างมาอนุเคราะห์แสดง นะครับกี่มากน้อยแค่ไหน นะครับ ในส่วนของภาควิชาเองนะครับเมื่อเราได้คุยกับทางสำนักงานเขตหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้เริ่มวางแผนว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับเริ่มจากการสำรวจพื้นที่ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูว่าตำแหน่งที่ตั้งของบ้านไผ่งามอำเภอเมืองงายนะครับตำบลเมืองงายอำเภอแจ้ห่มนั้นอยู่ตรงไหนนะครับพื้นที่ที่อยู่ในวงสีแดงนะครับอยู่ในเขตจังหวัดลำปางนะครับจังหวัดลำปางอยู่บริเวณด้านเหนือของเขื่อนกิ่วลมนะครับเขื่อนกิ่วลมนะครับการเดินทางเข้าสู่พื้นที่นะครับเรามาจากเชียงใหม่ใช้ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับจากตัวเมืองลำปางนะครับขึ้นไปทางเหนือตามหมายเลขตามตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับแยกเข้าตามเส้นทางนะครับเข้าเขื่อนกิ่วลมนะครับแล้วก็แยกขึ้นไปทางเหนือซึ่งเป็นถนนหมายเลขหนึ่งสามสามห้านะครับจากเขื่อนไปตัวอำเภอแจ้ห่มนะครับตำแหน่งของตำบลเมืองงายนะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับอยู่ด้านเหนือของเขื่อนกิ่วลมนะครับ ลักษณะภูมิประเทศในพื้นที่โดยทั่วไปนะครับเป็นภูเขาค่อนข้างสูงนะครับและวางตัวอยู่ในแนวเกือบเหนือใต้นะครับแล้วมีร่องนะครับร่องเขานะครับที่เป็นที่ราบที่ชาวบ้านทำการเกษตรนะครับตามแม่น้ำนะครับตามห้วยแม่ต้านะครับซึ่งแม่น้ำวางตัวอยู่แนวตะวันออกเฉียงเหนือเอียงเหนือนะครับตะวันตกเฉียงใต้เอียงใต้นะครับส่วนลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขานั้นนะครับวางตัวอยู่ในแนวเกือบเหนือใต้นะครับเกือบเหนือใต้ในทิศทางทิศทางเกือบเหนือใต้นะครับตำแหน่งที่พบนะครับซากดึกดำบรรพ์แอมโมไนต์นะครับในบ้านไผ่งามคือตำแหน่งที่ปรากฏอยู่บนดาวตัวนี้นะครับแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศนะครับในพื้นที่นะครับนอกจากมีทางน้ำหลักที่เป็นน้ำแม่ต้าแล้วนะครับก็มีทางน้ำสาขานะครับที่วางตัวเกือบไหลจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับไหลลงแม่น้ำหลักนะครับ ลักษณะพื้นที่นะครับตัว outcrop ที่เราเข้าไปดูนะครับตัวหินโผล่ที่พบตามลำห้วยขนาดเล็กที่เป็นทางน้ำสาขานะครับไหลลงน้ำแม่ต้านะครับในช่วงที่เราไปนั้นน้ำยังแห้งอยู่นะครับยังไม่มีน้ำจากลำห้วยไหลเข้ามานะครับแต่ตอนนี้น่าจะมีน้ำค่อนข้างค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับชั้นหินนะครับวางตัวเป็นชั้นนะครับแล้วก็ trending ของเขาเนี่ยก็วางตัวเกือบเกือบเหนือใต้นะครับแล้วก็เอียงตะวันออกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็การเอียงเทของชั้นหินเอียงเทไปทางทิศตะวันตกนะครับลักษณะหน้าตาของ แอมโมไนต์ที่พบนะครับก็จะมี ตัวค่อนข้างใหญ่ นะครับมีขนาดของ ตัวฟอสซิลเองนะครับตัวซากหรือตัวโมนะครับมีขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กตั้งแต่เซนติเมตร นะครับหนึ่งเซนติเมตรนะครับจนถึงขนาดใหญ่ๆนะครับเกินสิบเซนติเมตรขึ้นไปก็มีนะครับความหลากหลายของขนาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ความหนาแน่นของเขานะครับที่พบเนี่ยในชั้นหินในบริเวณที่พบนะครับก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับคุยกับท่านผอ.ท่านบอกว่าน่าจะเป็น site หรือ outcrop ที่มีตัวแอมโมไนต์ที่ค่อนข้างหนาแน่น นะครับที่เคยเห็นมาก่อน นะครับ ก็เราก็วางแผนกันว่าจากหน้าตาของ outcrop ที่เราเห็นนะครับแล้วก็จาก ซากดึกดำบรรพ์ที่พบนะครับนอกจากตัวแอมโมไนต์แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆนะครับ ที่สังเกตเห็นได้ในวงสีแดงก็คือเป็นพวกหอยสองฝา นะครับหอยสองฝานะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมี ตัวอื่นๆเพิ่มมากกว่านี้นะครับถ้าได้ศึกษาในเชิง บรรพชีวินในในในรายละเอียดมากขึ้น นะครับ เราก็ได้วางแผนว่าเราจะทำการสำรวจในพื้นที่นี้อย่างไรบ้าง นะครับ เดิมที่นะครับก็ได้คุยกันไว้ว่าทางภาควิชาสามารถ ช่วยนะครับในสำนักเขตหนึ่งได้ในส่วนที่เป็นภาคสนาม นะครับเราจะเก็บข้อมูลวางแผนเก็บข้อมูลภาคสนามทั้ง lithology นะครับทั้งธรณีโครงสร้างนะครับแล้วก็ทั้งการวางตัวของชั้นหินทั้งหลายนะครับที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ นะครับโดยที่นะครับจากตำแหน่งที่พบนะครับตัวซากดึกดำบรรพ์เริ่มต้น นะครับเราก็วางแผนเก็บข้อมูลเพื่อให้ครอบคลุมในตำแหน่งที่พบตัวอย่าง นะครับ วางแผนอยู่ในพื้นที่ทำงานอยู่ประมาณหกตารางกิโลเมตรนะครับตามลำน้ำที่ตัดขวางกับ strike ของ bedding นะครับทั้งด้านเหนือด้านกลางแล้วก็ด้านใต้ของพื้นที่ศึกษา ลักษณะภูมิประเทศที่จะเก็บตัวอย่างนะครับเก็บข้อมูลทางธรณีก็จะเป็นลักษณะเป็นเนินเขานะครับเนินเขาเตี้ยๆจนถึงภูเขาสูงในฝั่งตะวันตกนะครับตามลำห้วยขึ้นไป นะครับทางฝั่งตะวันออกนั่นก็จะเป็นลำห้วยหลักก็เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่านะครับ ลักษณะธรณีวิทยาในพื้นที่ศึกษานะครับจากข้อมูลแผนที่ธรณี ที่เป็นรายจังหวัดนะครับของกรมทรัพย์เองนะครับแล้วก็จากแผนที่ มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนห้านะครับของคุณชัยยันนะครับและชาวคณะนะครับก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาประกอบในการจัดทำ วางแผนทำการสำรวจเก็บข้อมูล นะครับตัวแนวเทือกเขาสูงทางฝั่งตะวันตก นะครับในพื้นที่นะครับในพื้นที่ที่เป็นหกตารางตัวนี้นะครับเป็นหินปูน นะครับซึ่งให้อยู่ในชุดหมวดหินออยู่ในหมวดหินผาก้านนะครับไทรแอสซิกสอง นะครับแล้วนะครับตัวที่อยู่ในฝั่งตะวันออกของพื้นที่นะครับเป็นหมวดหินห้องหอยนะครับไทรแอสซิกสาม นะครับ ส่วนนะครับ สันเขาที่ตัดเข้ามาในตอนกลางนะครับตรงนี้ในแผนที่ธรณีวิทยาให้เป็นนะครับหินภูเขาไฟนะครับซึ่งเดิมทีให้อายุอยู่ในช่วงเปอร์โมไทรแอสซิก นะครับค่อนข้างกว้างทีเดียวครับจากข้อมูลการหาอายุของตัวหินภูเขาไฟในพื้นที่แจ้ห่ม นะครับทางฝั่งตะวันตกของพื้นที่ศึกษาออกไปประมาณสัก สิบกิโลเมตรนะครับในพื้นที่ของบ้านสานะครับใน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 เขตอำเภอแจ้ห่ม นะครับได้อายุออกมาอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบล้านปีประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้ publish ออกมานะครับ คาดว่านะครับเราก็คาดว่าไอ้ตัวหินภูเขาไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แทรกตัดเข้ามาทีหลังนะครับจากพื้นที่ นะครับพื้นที่ที่มีคือมี ผาก้านนะครับหมวดหินผาก้านนะครับวางรองรับตัวหมวดหินห้องหอยที่อยู่ในฝั่งทิศตะวันออก นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้ทำการเก็บข้อมูลธรณีภาคสนามนะครับทั้ง ห้วยที่อยู่ในด้านเหนือ นะครับแล้วก็ ห้วยที่ผ่านนะครับในบริเวณตำแหน่งที่พบ นะครับซากดึกดำบรรพ์แอมโมไนต์ตัวนั้นนะครับแล้วก็ห้วยที่อยู่ด้านใต้ นะครับเราคาดว่านะครับ จากตำแหน่งที่พบดั้งเดิม นะครับตำแหน่งเริ่มต้นนะครับเราคาดว่าเราน่าจะมีโอกาสที่จะพบตำแหน่งที่มี ฟอสซิลตัวแอมโมไนต์นั้นเพิ่มเติมในพื้นที่ นะครับหลังจากทำการสำรวจแล้วก็เดินเก็บข้อมูลนะครับเราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือจุดสีแดงที่อยู่ด้านใต้ลงมานะครับในตำแหน่งนี้ถัดออกมาจากตำแหน่งเดิมประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร นะครับลักษณะหน้าตาของหินก็เป็นหินคล้ายกันนะครับแล้วมีตัว ซากดึกดำบรรพ์คล้ายกัน นะครับ เมื่อลองมาเปรียบเทียบดูนะครับจากตัวตั้งต้น นะครับในตำแหน่งตั้งต้นที่พบซากดึกดำบรรพ์นะครับในหมวดหินห้องหอยในตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งที่สองที่พบนะครับอยู่ลำห้วยขนาดเล็กๆนะครับที่ไหลอยู่ข้างเนินนะครับก็มีลักษณะหน้าตาของฟอสซิลที่พบเป็นแอมโมไนต์เหมือนกัน
อาจารย์ครับ
นะครับแล้วมีรูปร่างลักษณะสันฐานของตัวซากดึกดำบรรพ์คล้ายกัน นะครับแล้วพบอยู่ในชั้นหินนะครับชนิดหินที่หน้าตาเหมือนกัน นะครับ
อาจารย์ครับเหลือเวลาห้านาทีนะครับ
ครับผม ครับผมจากลักษณะหน้าตาของลำดับชั้นหินนะครับที่พบนะครับก็มี หินนะครับ นะครับในพื้นที่นะครับในตำแหน่งเดิมนะครับมีตัวชุดหินที่โผล่ในพื้นที่เป็นหินปูนรองรับด้วยตัว Clastic Sedimentary Rocks นะครับพวกหินทรายหินทรายแป้งแล้วก็หินดินดานนะครับที่พบตัวซากแอมโมไนต์อยู่ นะครับ สิ่งสำคัญที่เราได้จากตัวนี้ก็คือเราพบซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้กระจายตัวและหนาแน่นอยู่ในส่วนที่เป็นหมวดหินห้องหอยตอนล่าง นะครับหมวดหินห้องหอยตอนล่างนะครับแล้วพบที่พบหนาแน่นก็คือพบอยู่ในหมวดชั้นหินที่มันมีการตลบกลับ นะครับมันวางเป็น overturn bed นะครับในตำแหน่งที่พบนะครับเมื่อเราวาด นะครับรูปแบบของโครงสร้างของพื้นที่ออกมาแล้วนะครับตำแหน่งที่เราพบฟอสซิล นะครับเป็นตำแหน่งที่เป็นชั้นหิน ตอนล่างของหมวดหินห้องหอยนะครับที่มีการตลบกลับพลิกกลับออกมานะครับแล้วก็ยกเอาด้านก้นของ bedding นั้นขึ้นมาแล้วจึงเห็นเป็นตัวฟอสซิลนะครับตัวแอมโมไนต์ค่อนข้างค่อนข้างหนาแน่นทีเดียว นะครับ ลักษณะหน้าตาของชุดหินที่พบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดหินที่สะสมตัวอยู่ในแถบที่เราเรียกว่าเป็น turbidite นะครับแล้วมีลักษณะธรณีโครงสร้างที่เป็นพวก fold thrust belt นะครับลักษณะหน้าตาของการคดโค้งของชั้นหินแล้วมีรอยเลื่อนและแนว cleavage ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเราเปรียบเทียบตำแหน่งที่เราเคยมีข้อมูลนะครับการพบแอมโมไนต์มาก่อนนะครับในตำแหน่งบ้านไผ่งามนะครับบ้านแม่อาง นะครับ เหมืองหินเก่าที่อยู่ทางฝั่งแม่เมาะแล้วก็ศาลเจ้าพ่อประตูผา นะครับลักษณะทางเรียกโครงสร้างที่เป็น fold นะครับ overturn bedding นะครับทั้งในแต่ละพื้นที่นะครับในพื้นที่บ้านไผ่งามนะครับตัวหน้าตาของฟอสซิลนะครับในพื้นที่บ้านแม่อางนะครับฟอสซิลที่พบนะครับแอมโมไนต์นะครับในประตูผานะครับนี่ก็เฟือจากอาจารย์พิทักษ์สิทธิ์นะครับจากขอนแก่นก็ได้ หน้าตาของฟอสซิลแอมโมไนต์ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับในเหมืองหินเก่าที่พบในทางเข้าเหมืองแม่เมาะนะครับก็มีลักษณะหน้าตาของการเกิดที่พบ
อืม
หน้าตาเป็นแอมโมไนต์เหมือนกัน นะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือ เราได้ตำแหน่งของ ซากดึกดำบรรพ์ที่พบอยู่ใน ตอนล่างของหมวดหินห้องหอย นะครับตอนล่างของหมวดหินห้องหอยอันนี้เป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่เป็น ประตูผานะครับอันนี้เป็นหมวดหินผาก้านส่วนนี้เป็นส่วนล่างของหมวดหินห้องหอยนะครับตำแหน่งที่พบก็จะเป็นตำแหน่งส่วนนี้คล้ายๆกันคล้ายๆที่พบที่บ้านไผ่งามคล้ายๆที่พบกับ ที่บ้านแม่อ่าง นะครับ อันนี้เป็นรายงานของคุณวิโรจน์แสงสีจันทร์นะครับและชาวคณะในปี สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็รายงานเหมือนกันว่าตำแหน่งที่พบซากดึกดำบรรพ์หอยงวงช้างหรือแอมโมไนต์ก็เป็นตัว ชั้นล่างนะครับของหมวดหินห้องหอยเช่นเดียวกัน นะครับเมื่อเทียบเคียงลักษณะหน้าตาของแอมโมไนต์ที่พบในบ้านไผ่งามกับตัวที่พบในประตูผานะครับแอมโมไนต์ที่พบนะครับตัวผิวข้างนอกอาจจะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันส่วนพอกระเทาะข้างในนะครับก็จะเริ่มเห็น suture line ที่พบอยู่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นนะครับลักษณะลำดับชั้นหินจากตำแหน่งที่พบนะครับด้านล่างของหมวดหินห้องหอยลักษณะทางสุริยโครงสร้างที่พบที่เป็นการคดโค้งของชั้นหินนะครับ แล้วก็เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับธรณีโครงสร้างของหมวดกลุ่มหินที่พบอยู่ในลำปางนะครับก็จะเป็นลักษณะธรณีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกับที่พบอยู่ในโครงสร้างของแนวคดโค้งสุโขทัย นะครับตาม Four Thrust Belt นะครับฉะนั้นแผนงานในอนาคตนะครับก็คือศึกษาในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับศึกษา รายละเอียดของซากดึกดำบรรพ์ทั้งหลายที่พบนะครับศึกษาสภาวะแวดล้อมของการสะสมตัวแล้วดูดูไปถึงว่า มันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ซากดึกดำบรรพ์ทั้งหลายมาสะสมตัวนะครับหนาแน่นอยู่ในช่วง lower นะครับห้องหอย formation นะครับแล้วก็ขยายการศึกษาในเชิงลึกทางด้านวิชาการต่อไปนะครับเพื่อนะครับทรัพยากรเขตหนึ่งนะครับจะได้เอามาข้อมูลเหล่านี้มาวางแผนบริหารจัดการแล้วก็เก็บรักษานะครับ geosite เหล่านี้แล้วก็นำไปต่อยอดสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับสำหรับผมมี การนำเสนอข้อมูล ให้พวกเราในงานเจียวไทยแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ